สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้มาดู อาหารพื้นบ้านของแปลก นะสำหรับคนรุ่นใหม่นะเขาอาจจะไม่รู้จัก แต่สำหรับคนที่อายุ ค่อนชีวิตแล้วน่าจะเข้าใจดีนะครับ สำหรับพวกเราเคยเจอแต่ ต้นที่เป็นพุ่มเล็กๆนะครับ สูง แค่ท่วมหัวแต่ต้นนี้ นะสูงลิบนะเท่ากับบ้านประมาณ2ชั้น3ชั้นนะครับ ใหญ่มากหลุดรอดมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ อันนี้ลูกของเขานะครับ จะไม่ใช่มะนาวจะไม่ใช่มะกรูดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผักสัง ภาษาอีสานเอ่นว่าผักสังนะครับว่ามันผักปังเด้ผักสัง ผักสังกินกับลาบปลาส่วนใหญ่กินกับลาบปลาลาบหมูครับ เก็บยอดอ่อนไปกินกับลาบปลาลาบหมู นะไอ้ลูกเขาเนี่ยสามารถ เอาไปใส่ต้มเขาจะมีรสหอมแบบ ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยนะอะไรประมาณนั้นนะผักชีที่เป็น ลักษณะคล้ายๆใบเลื่อยนะ ผักชีแนวนั้นนะครับหอมอ่อนๆนะ ไม่ได้กลิ่นฉุนเหมือนกับ ลูกมะกรูดนะหน้าตาคล้ายเฉยๆแต่ข้างในจะไม่เหมือนมะนาวจะไม่เหมือนมะกรูดนะข้างในนะ บางคนก็บอกว่า ขูดผิวออกแล้วเอาไปต้มกับปลาจะอร่อยมากเขาว่าอย่างนี้นะให้รสชาติเปรี้ยวออกเปรี้ยวนะครับ จะหอมด้วยนะตัวนี้นะ นี่ครับผิวต้นเขานะ ของผู้เล่านี้ครั้งแรกในชีวิตที่เจอต้นใหญ่ขนาดนี้ ไม่เคยเจอต้นใหญ่ขนาดนี้เลยอย่างมากก็แค่ แขนนะครับอย่างมากก็แค่แขนนะ นี่ดูครับจะใหญ่ขนาดไหนเป็นต้นไม้ ก็ถือว่าโบราณก็ได้นะต้นใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกว่าผักสังนะครับ จะปีนขึ้นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีหนาม หนามเขาก็ นี่เลยนะดูนะ หนามมันก็นี่เลยขนาดนี้เลยนะครับ คงไม่มีใครคิดจะไปเสี่ยงเนาะ ดู ส่วนใบของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เขาจะเก็บใบอ่อนใบอ่อนนี้สามารถเอาไปกินกับลาบปลา ได้นะลาบหมูก็ใช่นะอร่อยดีเหมือนกันนะครับคนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็กินกันนะ ต้นไม้ต้นนี้ เขาเรียกว่า ผักสังนะครับเป็น เป็นพืชผักจะว่าเป็นสมุนไพรก็ใช่นะ เนี่ยตัวนี้นะ ให้รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว หอมแปลกๆนะครับ นี่นะนี่ ในราคาเหมือนจะเป็นของหายากอยู่พอสมควรนะครับ นี่ร่วงหล่นตามพื้นนะครับ นี่ชาวบ้านเขานะพวกเราเชื่อว่า เขาอาจจะ ใครจะอยากเก็บไปเพาะก็ เอาลูกไปเลยนะครับ ทิ้งไว้เดี๋ยวก็คงเกิดเองนะครับนี่ร่วงหล่นเต็มพื้นนะครับ ชาวบ้านแถบนี้เขาจะเวลาต้องการกินต้มปลาให้อร่อย เขาจะมาเอาที่นี่แหละครับ โอ้ให้ดูก่อน อันนี้เหมือนจะเป็นคดนะครับ พวกเราขอ ไม่แน่ใจนะครับ คดผักสังเหรอ อันนี้เราไม่ทราบนะครับเราไม่แน่ใจเนื่องจากพวกเราไม่มีข้อมูลนะครับแต่ถ้าเป็นคดมันก็คือมันจะเป็น คนละตัวกับต้นไม้นะ คนละตัวกับต้นไม้นะครับ มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะ ถ้างอกออกมา แต่เป็นเนื้อเดียวกันกับต้นไม้ กับแกนไม้แสดงว่าเขาคือกิ่งบอดอันนั้นไม่ใช่นะไม่เหมาะที่จะพกพานะครับแต่ถ้าเป็นคดมันจะมีคนละตัว ลักษณะนี้คดเลยครับนี่ ข้างในนะครับนี่นะ อันนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ เราไม่ว่ากันนะครับ ทำไมมันผุ แปลกดีพวกเราจะเก็บเอาไว้นะครับโอเคเนื้อตรงนี้เหมือนเบา แต่ก็แข็งแรงนะครับนี่นะ ถือว่าเป็นของแปลกเนาะเก็บเอาไว้ในเชิงของความเชื่อไม่มีนะครับไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรบ้าง นะ หรือถ้ามีอยู่เราก็จะหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังอีกทีแต่ณตอนนี้ก็คือ ต้นผักสังใหญ่มากนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเคยเจอใหญ่สุดเท่าแขนนะเท่าแขนตัวเองนี่แหละ แต่ณตรงนี้ก็คือ นี่ ต้นใหญ่มากนะครับ เขาเรียกว่าผักสังนะไปถามหมู่บ้านไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งอยู่ตรงนั้น ดูว่า เขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตคุณแม่ เว้าเรื่องเล่าหน่อยเด้อครับเด้อ
ฮะ
เว้าให้ฟังเว้าสรรพคุณมัน
เว้าเรื่องเล่าเว้าให้ฟังมัก
หมักจังอ่ะ
เดี๋ยวเด้อผม
ใส่ต้มปลา
เดี๋ยวก็เว้าไอ้นั่นเราบอกกันค่อยเว้ามันมาใส่ YouTube ให้เบิ่ง
นี่ ใส่ต้มปลาเตี้ย
ใส่ต้มปลา
หอมบ่
สมอ้วนหวน
ส
เอาทางไหนใส่
มคือบักขามหรือสมคือบักนาว
สม สมพวกบักนาว
สมคือบักนาวเตี้ยแต่ว่าหอมคือผักแพรวมันบ่ นะ
<laughs>
<laughs> กินมันยังบักแซว
เออ
เนี่ย
เอาไปใส่ต้มปลาใส่ลาบปลาได้บ่ครับ
ได้ ใส่ต้มปลา
นิยมแตลาบปลาติแนวอื่นบ่ลาบติแล้วบ่ใส่ติ
บ่แม่เห็นแต่ว่าลาปลา
โอ้
ต้มปลา
ต้ม
ใช้
ตัวสมัย
ปลา
ต้มปลาสมด้วยหวยเจ้าความตายเพื่อว่าท่านกินเขาวางกันพวกเขากิน
เก่า
<laughs>
<laughs> เขาว่ามันแซ่บ
มันแซ่บบ่ครับหมากสังเพิ่นหมากสังมันบ่
อ่า หมักสัง
หมากสังหมากสัง
โอ้หมากสัง หอมดีเนาะหอมคือผักแพรวมันบ่ครับ
มันหอม
ผ่าออกแล้ว
คือผักแพรวแม่คือว่าอีกอ่ะ
กินหอมคือผักแพรวนี่ผมว่า
แม่วางกันละบัด
ยอดมันก็คือที่นายอดมันนั่น
ยอดมันก็คือกัน
น่าไปเก็บเบิ่งกำมันก็ยองเบิ่งกินมันคือกันนั่นแหละ
กิน
โอ้ยคนมาหมิ่นไปซุปว่ากันต้มซุปเพราะว่ามันแซ่บหลายอันนึงมันแค่ดอกแห้งแซ่บดอก
ต้มซุป
นะ
ผักสังอ่ะ
ดอกผักสัง
เขาไปต้มซุปอ่ะ
ต้ม
เอาหัดใบอ่อนไปต้มซุป
ไม่ขายผักติ้วเนาะ
บ่แซ่บเด้อบ้าน
ไม่ออกตัวนี้ผักติ้วหมดละ
ต้มใส่ต้มปลาเต้ใส่หมดหน่วยเลยบ่ครับเนี่ย จุโอ้
ผ้าออกก็ใส่บ่ยาย
เออ
หรือว่าใส่ถึงลูกต้องผ่าบ่หรือจังได
พา
ผ่าแล้วเฮาค่อยโยนลงหม้อเลยเนาะ
ออกเครื่อง มันหลายแล้วเขากะจีมาเจ้าตัวนี่ตัวนั้นนี่มาต้มเจ้า
โอ้จะเอาตัวไหนนี่บ่
ว่าน้ำเขาตั้งพันตัวกินกอกออก
โอ้ให้มันสมอำลำโอ้ยห้วยดีๆวันเถาะ
เออ
ไม่ให้ใครคือผักติ้วไหมนะ
โอ้
ใครๆผักกามมันเห็นไหม แต่คุณมันแต่คุณผักกามบ่ยาย
แต่บางคนว่ามันเป็นยา
ต้มใส่ปลาไหลก็ได้
หมักสังหมักสัง
ต้มใส่ปลาไหลบ่ขอบ่หือเนาะใส่ปลาไหลเนาะขอกันที่ผมว่า
ไปไหนก็ต้มมัดโจเขาเอิ้นต้มเป็ด <laughs>
ต้ม
อัน
ต้มปะ
นี้สมอำลำดีๆติ
หมักสัง
หมักสัง
เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาบ่จักดอกซุมื้อนี้เฮา
มูจักแล้ว
บ
ก็ต้องบอกเขา
่จักก็คนเกิดไม่ไงยังบ่จักหอดผักสัง
ครับ เขาอย่างหลายเขาใส่แต่บักขามเนาะ <laughs> เออใส่แต่ยอดบักขาม
ใส่ยอดมะขาม กับผักติ้ว
ใส่น้อยมะขามใส่มะขามเปียกไปเสีย สมัยนี้กินมื้อกินแล้ว
มีต้นมันนี่ไงมายาย
อันนี้ต้มใส่ต้มปลาอย่างเดียวอย่างอื่นเพิ่นบ่ใส่บ่ครับเนี่ย
เออใช้แต่ต้มปลา ว่ามันถือกันกับต้มปลา
มันหายากมันก็เลยหาแนวอื่นมาใส่เนาะความหมายผมว่า
เออแม่นอยู่ดอก ผักสังนี่หายากอยู่เด้ผมว่า
แม่นอยู่นะ
เออหายาก
ครับ
มันหายากมันเพิ่นเลยใส่บักขามแทนบักหยังแทนแม่ผมว่าแม่
นี่บ่ครับ
มันบ่ค่อยมีบัดนี้มันมีแล้วบางคนเลยบ่จะกิน
บักขามบักนาวมันก็หาง่ายกว่าเนาะคือว่าน่ะ
แม่นนะแม่น
เออคือมือหาง่ายมะขามมะนาว
เพราะมันมีแล้วคนเลยบ่จะกินแม่ความหมาย
หมากอันนี้หายาก
แต่มันเป็นผู้เฒ่า
โดนๆจังไปเจอเจนึง
มันบ่ค่อยเห็นติล่ะ พอใด แนวแบบว่าผู้ใดก็ เอาตัดทิ่มหมดเนาะแม่นบ่
แม่นอยู่ ว่ามันนั่นเป็นน้ำเป็นหยังแม่ กินบ่ได้เป็นวะบางคนกินบ่เป็นน่ะ
โอ้ โอ้ เด็กน้อยเขาบ่รู้จักเขากินบ่เป็นแล้ว
ครับห้ามกินหมดแล้วนะ
เขาก็โบราณกินมันอ่ะ
อันนี้เป็นผู้เฒ่าเก่าโบราณเพิ่นสิรู้จักเนาะครับเนาะโอ
จัก
อยู่น้องมึงเขมรเนาะมาจักปีแล้วเนาะ
้ย ขอบมันเป็นแบบนี้เองนี่เนาะเปียกมัน
ใหญ่ความบ้านไหม
เขาบ่ฝานเปียกบ่แม่เขาใส่เลยติ
เออ
พาเครื่องกับทีมมึงเลยนะ
พาเขิงพาเขิงจิ้มใช่เลย
โอ้
ขีมใส่กันนี่ปอกเปียกก็ได้แล้วก็ผ้าเครื่อง ก็ได้
ใส่ซีมึงกันนะสมนี่บ่
<laughs>
สุดยอดเลยสม <laughs> สุดยอดสุดยอด
จ้าสมต้นตา
ไอ้เมืองไว้ด้วยนะสมมีเหรอ
สมต้นตา
คันสมมุติว่าเพิ่นสิเอาไปปลูกเพิ่นเอาในไปปลูกได้บ่ครับเนี่ย
ได้น้ำนั่นเกิดว่าขันน้ำ
โอ้ เบี้ยมันหาเอาเบี้ยมันหล่นแม่นบ่
เบี้ยมันเกิดน้ำเบี้ยแม่มาเห็นคนเปื่อยมาเห็นโอ้ยผักสังก็เขาก็คนดอกไปปลูก
โอ้ แม่นอยู่แม่นอยู่ซั่นน่ะ โอ้นี่ติ
มันขึ้นไม่ขึ้นเรื่องเบียนเนี่ยก็ยาย ไม่ขึ้นน้ำโกกมันบ่ยาย
มันคือเกิดน้ำเนื้อเขาก็ไปปลูก
มันก็สิหล่นลงไสมันก็สิขึ้นแถวนั้นแหละ
มันไม่
แมน
ผู้ใดอยากได้ก็มาหาเบี้ยเอา
แก่มันในมันแตกอ่ะมันแตกออกกับเป็นเบี้ย
เด็กน้อยทำไมไม่รู้เรื่องเหรอ
ผักสังโอ้มันแตกจังซี่ติ
หอม
ลูกผักสัง
หอมหอมหอมอยู่ หอมห่วยๆคือผักแพรวผักหยังเนี่ย
ครับอันนั้นสมมันน่ะ
นะครับ โอ้สม
ไม่ใครสมปล่อยบ่เหรอยาย
นะ
ใครสมปล่อยบ่
เออสมป้อยก็แสบไปพ่อมัน
สมป้อยก็แซ่บตั้งหากกันบ่ครับ
โอ้แสบจังหากต้มใช้ปลาสมป้อยสมมือเขามาต้มใช้ปลานี่ให้แม่กินแม่โชคน้ำออกออก
ตั้งหาก อันนี้ตั้งหาก
แม่อร่อยเลยแม่นบ่
สดไปสดมากก็อิ่มแอ่งแป้ง
น้ำก็มีเล่ไปแล้ว
สดแตะน้ำน่ะบ่
เออน้ำสมป้อยแต่มันแสบเด้อทั้งเป็นยา
เป็นยาบ่ครับ เทิงเป็นยาเทิงเป็นทางไสยศาสตร์บ้านเฮาติแม่นบ่
เออ
แล้วกันนะ
เอาบ่เป็นหยังดอกครับผมรบกวนเท่านี้ล่ะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
ครับผม ครับ
หมากสัง
เอาบัดนี้ก่อนส่งท้ายแม่มีพญาอวยพรให้ลูกให้หลานบ่
อ๋อ
อวยพรยาย
อวยพรให้สิ
เออ
เออจะมีอกมีไฟมาเบียดมันแบบเบียดให้คือแม่เด้อล่ะเออแม่ก็ได้94เต็มเต็มพอดี
94สิบ่บอกเลขบ่เนาะบัดนี้เนาะ
94ปี
ไม่จัก
94แม่ก็หนึ่งเขาหนึ่งน้ำไปถ่ายลูกกินอยู่น้ำแรงล่ะเออเขาไป
แกงเล่าหวานจนแล้วแล้วนะเมื่อกี้แกงเล่าหวานหนึ่งหม้อหนึ่งเลยเอาไปข้าวเยอะ
บ้านแม่อยากหยังแม่ก็เฮ็ดกินหยังปองเลย ผักแม่ก็ปลูกไว้คุณ บ่มีไก่บ่เลี้ยงไป
เอา ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงเด้อครับเด้อ
เออสาธุเออก็คือกันกับแม่จะเด้ออนุมันวันนี้จะมีอกมีไฟเบียดเบียนให้ไปเรื่อยๆให้อยู่ไปเรื่อยๆจะมีอกมีไฟ
ครับ สวัสดี ครับ ครับผม
ขันที่อันรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้โดนปึ้ง
โอ้ผมสิกลับมาเลี้ยงอาหารแม่นะแม่อยากกินหยัง
กลับมาหาแม่บ่ขันไว้ขันไว้
เออโอ้ยถือรางวัลที่หนึ่งผมกลับมาเนี่ย
บัก6 ล้านหรือ12 ล้านก็ช่าง
นับวันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรนะครับอันนี้หนามล้วนๆนะครับไม่ใช่กิ่งของเขานะ ดูความยาวดูความแบบโอ้โหน่าทรมานถ้าโดนทิ่มเข้าไปโอ้โห ไม่อยากจะบรรยายนะ ถามว่าเอาไป ป้องกันเกี่ยวกับ กระสือได้ไหม อันนั้นก็น่าจะได้นะยาวขนาดนี้เนาะ โอ้โห นี่ครับกิ่งเขานะ นี่นะ เป็นกิ่งเป็นหนามออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผู้เล่าให้ดูว่าผิวผัก ผิวของต้นเขาเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นพืชผัก ถือว่าเป็นพืชผักนะ พืชกินได้ ของ ชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ภาคอื่นเขาจะไม่กินก็เรื่องของเขา แต่ภาคอีสานเขากินมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ เราไม่ควรมา เกลียนใส่กัน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง ประเพณีของท้องถิ่นและก็วัฒนธรรมของชนพื้นเมืองแต่ละกลุ่ม จะไม่ค่อยเหมือนกัน การที่คุณไม่รู้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มี อันนั้นต้องเข้าใจเนาะ ก่อนจะคอมเมนต์อะไรรบกวนไตร่ตรองให้มากนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านพบแต่ความโชคดีมีชัย พลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ